สวัสดีครับและแล้วนะครับเราก็มาถึงที่เซ็นทรัลศรีราชานะครับจากโรบินสันดอนหัวล่อนะครับขับมาใช้ระยะเวลาก็ประมาณเกือบชั่วโมงเขาบอกว่าที่เนี่ยครับมีร้านขายเครื่องดนตรีครับร้านนึงเลยเราเลยพลาดไม่ได้ครับที่จะต้องมาดูเพราะฉะนั้นแล้วใครที่ติดตาม อี พี นี้อยู่เนี่ยเราเดินเข้าไปดูกันเลย
สวัสดีครับ ผมทัศน์ Mc Class Music ครับ
สวัสดีครับผมผมพีท Mc Class Music ครับผม สำหรับตัวผมนะครับผมทำงานกับ Mc Class Music ได้ประมาณถึงสองปีครับผม
ปกติเล่นอะไรครับพีท
ปกติผมจะเล่นกีตาร์โปร่งครับพี่เป็นโปร่งไฟฟ้าครับ
แล้วก็โปร่งปกติ
ใช่ครับ
ครับผม ผมเพิ่งมาทำได้ที่นี่ได้หนึ่งเดือนครับผม
ทำไมถึงมาทำที่นี่กันล่ะ
ผมชอบดนตรีครับผม
ชอบดนตรี
ใช่
แล้วเราล่ะ
เป็นส่วนตัวผมก็ชอบดนตรีครับพี่ชอบเสียงเพลงเลยครับผมใช่ครับ
อ๋อ มีเพลงแนวไหนที่เราชอบเล่นเป็นพิเศษไหม
ส่วนใหญ่ผมก็เล่นแบบแนวสตริงมากกว่า
ตัวทันล่ะ
ผมจะชอบเป็นแนวร็อกครับผม
แนวร็อก
ใช่
แล้วออกได้ไหม
ไม่ได้ครับ <chuckles>
คนละล็อกกันนะฮะ
จุดเด่นครับพี่ก็คือการบริการผมแล้วก็ตัวสินค้ามีให้เลือกชมมากมายครับพี่แล้วก็ทางพนักงานก็จะใส่ใจและดูแลครับผม
ก็ถ้าเข้ามาร้านเราเราก็มีอุปกรณ์หลากหลายให้เลือกนะครับ แล้วก็เป็นมุมของเด็กๆพวกนักเรียนเขาจะชอบ แล้วก็ถ้ามาซื้อที่ร้านเราเราก็จะมีบริการอย่างที่พี่พีทบอก คือเราบริการตลอดชีพครับผม
มีบริการตลอดชีพเรื่องของ service
ใช่ ใช่ครับผม
ใช่ไหมเรื่องของการบริการก็จะเป็นการเปลี่ยนสายเข้ามาสอบถามข้อมูล
ครับผม
อ๋อ
ใช่
แล้วตรงนี้พี่เอกถามหน่อยสิน้องๆที่มาเล่นในร้านเนี่ยสามารถหยิบอุปกรณ์ลองได้ไหม
ปกตินะพี่ต้องเป็นแบบลูกค้าหรือว่าตัวสินค้าตัวน้องแบบสนใจตัวสินค้าจริงๆครับพี่อย่างเช่นมีสองตัวให้เลือกเงี้ยพี่ก็จะสามารถแบบลองตัวสินค้าได้อะไรประมาณถ้าแบบมาแบบอยากลองตัวสินค้าของแบรนด์นี้ของตัวนี้เสียงเป็นยังไงยังไงยังไงตัวนี้อ่าส่วนใหญ่แล้วก็อาจจะไม่ได้ลองน้องต้องสนใจจริงๆลูกค้าต้องสนใจจริงๆครับผมใช่
ก็มีบริการด้านสปาครับ แล้วก็มีเปลี่ยนสายเอ่อปรับ setting กีตาร์อะไรประมาณ
ร้านตั้งอยู่ที่ไหนครับ
ร้านตั้งอยู่เซ็นทรัลศรีศรีราชาครับผม
เซ็นทรัลศรีราชานะ
ใช่ครับ
ไม่ใช่โรบินสัน
ไม่ใช่ครับผม
ถ้าไปโรบินสันจะไม่เจอเรานะ
ไม่เจอแน่นอน อยู่ชั้นสองครับผม
ขึ้นมาถึงชั้นสองนะครับผมก็จะมีโซนอิเล็กทรอนิกส์ครับผมอย่างเช่นของพวกสตูดิโอแล้วเป็นของพวก เจ บี ครับพี่ก็โซนไอทีครับผมใช่ก็จะเห็นป้ายร้านของ Mc Class Music เลยครับผมใช่ครับ
ใหญ่ๆเลยนะ
ใหญ่ๆเลยครับ
เด่นๆเลย
ใช่ครับผม
อยู่ติดเสาอะจุดสังเกตง่ายๆ
ใกล้กับ เจ ไอ บี ครับพี่ก็จะมีของใกล้กับ J-Mart ด้วย
เอ่อมีวงที่ชอบไหม
ผมที่ชอบชอบ Big Ass ครับผม
Big Ass
ใช่
ส่วนตัวผมผมชอบอ่าของวงค็อกเทลครับพี่แล้วก็เป็นของของพวกตูนบอดี้สแลมครับผมใช่
วงค็อกเทล อ๋ออุ้ยดูนี่กางเกงพี่ตูนเอ่ออยากจะฝากอะไรให้กับคนดูครับ
อ่าอยากจะฝากอ่าคนดูนะครับผมแล้วก็ลูกค้านะครับผมอยากจะฝากว่าทางร้าน Mc Class Music นะครับผมถ้ามาใช้บริการนะครับผมก็จะมีอ่าบริการมีของพวกตัวสินค้ามีกีตาร์แล้วก็จะมีพวกกลองชุดกลองไฟฟ้าประมาณนี้ครับพี่แล้วก็กีตาร์ไฟฟ้าก็มีครับผมอิเล็กโทรนก็มีครับผมตู้แอมป์ครับผมมีครับผมใช่ครับ
แล้วก็มีอ c เซสซอรี่อื่นๆเนาะทีนี้เนี่ยร้านนี้เนี่ยมีราคาสินค้าตั้งแต่กี่บาทจนถึงกี่บาท
ถ้าเป็นของกีตาร์นะครับผมก็จะมีราคาเริ่มจาก พันห้าร้อยเก้าสิบ บาทครับพี่หลักหมื่นก็มีหลักพันก็มีครับ
แล้วถ้าเกิดว่าอุปกรณ์อ c เซสซอรี่ที่ร้านมีอะไรบ้างครับ
จะมีเป็นของสายกีตาร์ครับผมแล้วก็จะมีตัว Sound Hole ครับผมแล้วก็จะมีตัวความสะอาดของกีตาร์ครับผมของสาย
สุดท้ายนี้อยากจะฝากอะไร
สุดท้ายนี้นะครับ ก็ขอฝากร้าน Mc Class Music สาขาเซ็นทรัลศรีราชา ไว้กับพวกเราสองคนด้วยนะครับ
ใครที่อยากเจอพีทกับทัศน์ก็มาได้
มาได้เสมอครับ
โอเคครับเสมอนะ
ครับผม
โอเคครับและแล้วนะครับเราก็มาอยู่ที่ร้าน Mc Class Music นะครับสาขาเซ็นทรัลศรีราชานะครับใครที่อยู่แถวๆนี้นะใกล้มอบูหรือใกล้บางแสนเลยบางแสนมาหน่อยนะครับมาที่เซ็นทรัลศรีราชานี้เนี่ยก็ได้มาใช้บริการที่ร้าน Mc Class Music แน่นอนครับใครที่อยากเจอพนักงานหน้าตาดีๆนะครับแล้วก็บริการเฟี้ยวๆนะไม่ว่าจะเป็นน้องทัศน์หรือว่าน้องพีทนะครับก็มาเจอกันได้นะที่ร้าน Mc Class Music กับเซ็นทรัลศรีราชานั่นเองชั้นสองอย่าลืมนะอยู่ตรงกลางเลยอยู่ตรงโซนที่เรียกว่า Tech Space จะอยู่ใกล้ๆกับโซนมือถืออยู่ใกล้ๆกับโซนไอทีเพราะฉะนั้นแล้วใครอยากใช้บริการร้านดนตรีเฟี้ยวที่นี่มีหลายอย่างนะไม่ว่าจะเป็น accessory กลองในส่วนของสายกีตาร์เอฟเฟกต์ไวโอลินกีตาร์ไฟฟ้ากีตาร์โปร่งคีย์บอร์ดนะแล้วก็แอมป์เยอะแยะมากมายใครที่สนใจมาใช้บริการอยากลองสินค้า หรือถ้าไม่สะดวกมาโทรมาสอบถามก่อนก็ได้นะครับเดี๋ยวขึ้นเบอร์โทรให้ด้านล่างนี้แล้วกันนะครับยังไงวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับขอบคุณแล้วก็สวัสดีเจอกันที่ อี พี ต่อไป